สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นสมบัติต่างๆของการคูณกันนะคะโดยสมบัติแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นสมบัติของการสลับที่สำหรับการคูณนะคะ เมื่อมีทศนิยม2จำนวนคูณกันนะคะ เราสามารถสลับที่ระหว่างตัวตั้งและตัวคูณได้นะคะ โดยผลที่ได้เนี่ยก็ยังคงมีค่าเท่าเดิมนั่นเอง โดยมีนิยามว่าเมื่อ a และ b เป็นทศนิยมใดๆ a คูณ b จะมีค่าเท่ากับ b คูณ a นะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นลบ 2.2 คูณกับ 7.5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7.5 คูณกับลบ 2.2 นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ก็มีค่าเท่ากันก็คือมีผลลัพธ์เท่ากับลบ 16.5 นั่นเอง อันนี้เป็นสมบัติแรกนะคะ สมบัติการสลับที่การคูณเนาะ เมื่อสลับที่การคูณแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงมีผลลัพธ์ที่เท่าเดิมนะคะ สมบัติต่อไป สมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการคูณนะคะ อันนี้ก็เราสามารถสลับ การคูณทศนิยมคู่แรกหรือว่าคู่หลังก่อนก็ได้นะคะ โดยเหมือนเดิมผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเท่ากันนะคะ โดยมีนิยามว่าเมื่อ a และ b และ c เป็นทศนิยมใดๆ a คูณ b แล้วคูณ c จะมีค่าเท่ากับ a คูณ b คูณ c นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ลบ 1.35 คูณกับ 4.2 นะคะ แล้วก็คูณกับลบ 9.81 อันนี้ ซึ่งผลลัพธ์มันจะมีค่าได้เท่ากับลบ 1.35 คูณกับ 4.2 แล้วก็คูณกับลบ 9.81 นะคะ โดยจะเห็นว่าอันนี้เขาจับก้อนแรกเนาะคู่กัน อันที่2เขาจับก้อนหลังคู่กันนะคะ โดยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 55.6227 เท่ากันทั้ง2ตัวนะคะ แบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนหมู่สำหรับการคูณนะคะ หรือพูดง่ายว่าการเปลี่ยนกลุ่มนั่นเอง สมบัติต่อไป สมบัติการคูณด้วย0นะคะ การคูณด้วย0หรือว่า คูณ0ด้วยทศนิยมใดๆนะคะ จะได้ผลคูณเท่ากับ0เสมอ ก็มีนิยามว่าเมื่อ a เป็นทศนิยมใดๆ a คูณ0มีค่าเท่ากับ0 0คูณ a ก็มีค่าเท่ากับ0นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นลบ 61.12 คูณกับ0อะไรก็แล้วแต่ที่มันคูณกับ0นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ0เนาะ หรือถ้าเราเอา0เป็นตัวตั้ง เอาลบ 61.12 เป็นตัวคูณ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ0เช่นกันนะคะ สมบัติต่อไป สมบัติการคูณด้วย1นะคะ การคูณทศนิยมใดๆด้วย1นะคะ การคูณ1ด้วยทศนิยมใดๆจะได้ผลคูณเท่ากับทศนิยมนั้นเสมอ โดยมีนิยามว่าเมื่อ a เป็นทศนิยมใดๆ a คูณ1มีค่าเท่ากับ a และ1คูณ a ก็มีค่าเท่ากับ a เช่นกันนะคะ อะไรคูณด้วย1ก็แล้วแต่ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นลบ 17.8 คูณกับ1มีค่าเท่ากับลบ 17.8 นะคะ หรือถ้าเอา1เป็นตัวตั้งคูณด้วยลบ 17.8 ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 17.8 เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 5 นะคะ จงหาผลคูณของลบ 12.5 คูณกับ 27.85 แล้วก็คูณกับ 8 นะคะอันนี้มาดูซิว่าเราสามารถใช้สมบัติอะไรได้บ้าง ดูวิธีทำเลย วิธีทำอันนี้นะคะครูจะจับคู่ก้อนแรกก่อนนะคะก็คือจับคู่ลบ 12.5 คูณกับ 27.85 แล้วก็คูณด้วย 8 อีกทีนึง อันนี้ คือการจับคู่ก้อนแรกแล้วนะคะต่อไป ครูก็จะทำการสลับที่ สลับที่แล้วก็ได้ค่าเป็นแบบนี้เอา 27.85 ตั้งแล้วคูณด้วยลบ 12.5 นะคะอันนี้คือสมบัติการสลับที่แล้วนะ ต่อไปครูจะทำการเปลี่ยนกลุ่มนะคะโดยเอา ลบ 12.5 เนี่ยคูณกับ 8 นะคะอันนี้ตัว b เป็นการเปลี่ยนหมู่นะคะก็จะได้ค่าเป็น 27.85 คูณกับลบ 12.5 คูณกับ 8 นะคะอันนี้เป็นการเปลี่ยนกลุ่มแล้วนะโดยลบ 12.5 คูณกับ 8 แล้วเนี่ยเมื่อมันคูณกันแล้วมันจะทำให้เราคิดได้ง่ายขึ้นโดยผลคูณของมันก็มีค่าเท่ากับลบ 100 นะคะอันนี้ก็ได้ค่าเป็น 27.85 คูณด้วยลบ 100 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลบ 2,785 นั่นเอง อันนี้คือคำตอบของมันนะคะโดยสมบัติของการสลับที่การเปลี่ยนกลุ่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราดำเนินการ คูณหารบวกลบได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากสมบัติต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็ยังมีสมบัติการแจกแจงนะคะที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างการบวกและการคูณของทศนิยมได้นะคะ โดยสมบัติการแจกแจงก็จะมีสมบัติว่าเมื่อ a b และ c เป็นทศนิยมใดๆ a คูณ b บวกด้วย c จะมีค่าเท่ากับ a คูณ b บวกด้วย a คูณ c หรือพูดง่ายๆว่าเรากระจาย a เข้าไปคูณในวงเล็บแต่ละตัวนั่นเอง ดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ 6 จงหาผลลัพธ์ของลบ 6.3 คูณกับ 17.45 แล้วบวกกับลบ 6.3 คูณกับลบ 16.45 นะคะอันนี้ในข้อนี้จะเห็นได้ว่ามันมีตัวร่วมหรือว่าตัวที่มันเหมือนกันก็คือ ลบ 6.3 ตรงนี้ มันมีลบ 6.3 ทั้ง2วงเล็บนะคะเพราะฉะนั้น จากสมบัติการแจกแจงนะคะเราจะดึงลบ 6.3 ออกมาข้างนอก ในวงเล็บก็จะเหลือแต่ 17.45 บวกด้วยลบ 16.45 นะคะ เมื่อเราดึงลบ 6.3 ออกมาข้างนอกแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำการ บวกลบในวงเล็บนี้ก่อนนะคะโดยบวกลบแล้วเนี่ยก็จะเหลือค่าเป็น 1 ก็จะได้ค่าเป็นลบ 6.3 คูณกับ 1 นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันคูณกับ 1 นะคะด้วยสมบัติการคูณด้วย 1 นะคะก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นซึ่งอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 6.3 นั่นเองอันนี้ก็เป็นคำตอบของมัน ไปดูตัวอย่างสุดท้ายต่อนะคะตัวอย่างที่ 7 จงหาผลคูณ 999.9 คูณกับ 0.48 นะคะอันนี้ จะเห็นได้ว่า 999.9 เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่มันคิดค่อนข้างยากนะคะ โดยครูเนี่ยจะปรับเปลี่ยน 999.9 เนี่ย ให้อยู่รูปของการเอา 1,000 ลบด้วย 0.1 นะคะเมื่อเราเอา 1,000 ตั้งลบด้วย 0.1 แล้วนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 999.9 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คูณกับ 0.48 อันนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะบรรทัดต่อไปก็จะได้ค่าเท่ากับ 1,000 บวกด้วยลบ 0.1 แล้วก็คูณกับ 0.48 นะคะ อันนี้เนาะดังสมบัติที่เราได้เคยเรียนมานะคะ อันนี้เราจะเอาตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ซึ่งจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือมีค่าเป็นลบ 0.1 นั่นเอง อันนี้ก็อย่างรูปของการคูณกันแล้วเนาะ จะเห็นได้ว่า 0.48 ตรงนี้มันอยู่ข้างนอกตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมบัติของการกระจายได้นะคะเราก็จะทำการกระจาย 0.48 เนี่ยเข้าไปในวงเล็บคูณกับ 1,000 แล้วก็คูณกับลบ 0.1 นะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 1,000 คูณกับ 0.48 บวกด้วยลบ 0.1 คูณกับ 0.48 นะคะอันนี้ก็ได้เป็น2วงเล็บแล้วนะคะ เราก็ทำการคิดค่าทั้ง2วงเล็บนี้ออกมา 1,000 คูณกับ 0.48 ได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ 480 นะคะ ส่วนวงเล็บหลังก็จะมีค่าเท่ากับลบ 0.048 นะคะแล้วก็ทำการบวกกัน เอาบวกกันแล้วก็จะได้ค่าเท่ากับ 479.952 นะคะอันนี้คือคำตอบของมันเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาขึ้นในเนื้อหาของการหารทศนิยมกันบ้างนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถ้าใครสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามครูได้นะคะ